วิธีรักตัวเองให้เป็น หลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดนะคะว่าการที่เราเนี่ยรักตัวเองนะคะ มันเป็นการที่เราเห็นแก่ตัวเองหรือเอาแต่ใจตัวเองหรือเปล่า ต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนนะคะ การรักตัวเองก็คือการที่เราเนี่ยเห็นสิ่งที่ดีในตัวเองนั่นเองค่ะ ทุกๆคนมีศักยภาพที่เต็มเปี่ยมอยู่แล้วนะคะ เพียงแค่เราเห็นมันค่ะ แล้วก็ดึงสิ่งนี้ออกมาใช้ให้เป็นประโยชน์ต่อตัวเองแล้วก็ต่อผู้อื่นนะคะ แล้วเราก็จะเห็นค่าของตัวเองมากขึ้นค่ะ เราต้องใช้ชีวิตอยู่กับตัวเองให้ได้ค่ะ คนเรานั้นเกิดมาตัวคนเดียว เวลาจากโลกนี้ไปก็จากไปเพียงคนเดียว คนที่รักตัวเองเขาจะสามารถใช้ชีวิตอยู่คนเดียวได้ค่ะ คุณเคยกินข้าวคนเดียวไหม ดูหนังคนเดียว หรือว่าไปเที่ยวคนเดียว ถ้าคุณทำสิ่งนี้ได้นะคะ แปลว่าคุณรักตัวเองเป็นค่ะ สุดท้ายนะคะ เราต้องบอกรักตัวเองค่ะ ด้วยคำว่า I love you นะคะ แล้วก็ขอโทษตัวเองนะคะ I'm sorry แล้วก็ให้อภัยตัวเองค่ะ Please forgive me และสุดท้ายนะคะ Thank you ขอบคุณตัวเองค่ะ การขอบคุณตัวเองนะคะ จะทำให้เราเนี่ยรักตัวเองมากขึ้นนะคะ ขอบคุณที่ฉันมีร่างกายที่แข็งแรงที่ทำให้ฉันเนี่ยมีพลังในการทำงานทุกๆวัน ขอโทษตัวเองนะคะ ในวันที่ทำให้ตัวเองรู้สึกเจ็บปวดนะคะ แล้วก็บอกรักตัวเองนะคะ แล้วก็บอกว่าตัวเองคือคนที่ยอดเยี่ยมที่สุด เธอคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับฉันนะคะ และเราก็ต้องรู้จักให้อภัยตัวเองนะคะ คงไม่มีใครนะคะที่อยากจะทำผิดพลาดไปนะคะ เพราะในตอนนั้นเราอาจจะมีความรู้เท่านั้นจริงๆค่ะ เมื่อเรารักตัวเองแล้วนะคะ เราก็ไม่มีความจำเป็นที่ต้องร้องขอความรักจากใครค่ะ มีแต่เรานี่แหละค่ะจะเป็นผู้ให้ความรักกับผู้อื่นนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และก็กดแชร์ให้กับโค้ชพีโอนี่ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ ถัดไปนะคะ โค้ชพีโอนี่ความสุขอยู่ใกล้นิดเดียวค่ะ สวัสดีค่ะ